เฮ้ยกุ๊บมีของมาส่งว่ะ
อ๋อนี่ของอะไรเนี่ยเหมือนขยะเลย
<laughs> ไม่ใช่
แม่งขยะชัด
มันเป็นของเออมันไม่ใช่ถุงขยะ
และมันคืออะไรข้างใน
มันคืออะไรก็ไม่รู้ จากร้าน
เออ
Banggood คุยเอาไป จากร้าน Banggood เนี่ย
เออ
รู้จักไหม
ไม่รู้จัก
อ๋อนั้นก็ไปดูซะลอง search ดูซะโอเคเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์รายละเอียดเอ้ยเดี๋ยวเราจะทิ้งรายละเอียดไปที่ด้านล่างแล้วกันนะจ๊ะวันนี้เราจะมาดูกันครับว่าร้าน Banggood นะครับส่งอะไรมาให้เรานะครับดูซิว่ามีอะไรอยู่ในในถุง
ใน ครับ
แกโอ้ยมีแรงไหมเนี่ย กินข้าวเช้ามาหรือเปล่าหุย
โอ้ข้างใน
อะไรเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห
โอ้เฮ้ยนี่ไงครับสติ๊กเกอร์ของร้านเขานะครับ Banggood Banggood นะฮะต้อง accent ดีๆหน่อย Banggood โอ้โหสุดยอดเลยเอ้ยเขาให้มาด้วยอะเท่ว่ะบอกไว้ก่อนว่าเขาบ่ได้จ่ายแต่ว่าเขาให้มาฟรี นะครับเพื่อให้เราได้รีวิวให้ทุกคนได้ดูนั่นเองนะครับเฮ้ยอันนี้ก็มีนี่เหมือนกัน
เดี๋ยวอะไร สติ๊กเกอร์เหมือนกันใช่ไหม
เอ้ย <coughs> อาจจะดำนิดนึงนะครับนี่เฮ้ยโอ้โหโคตรสวยอ่ะอ๋อหรือว่าที่หรือที่เขาเรียกกันว่า Fidget Spinner หรือเปล่า Fidget Spinner โอ้โหของโคตรสวยเลยทุกคนมือสั่น มือสั่นแต่ว่ามันเหมือนมันอะไรมันหายไปว่ะ
อะไรวะ
ปกติมันต้องมีอ่าสายแล้วก็อะไรเนี่ยที่มันต้องเล่น ที ทู วัน Go Shoot อ่ะ
ไอสัตว์อนามัตไวเบ
<laughs> อ๋อเหรอ
ว่าเลย จืบ มันนานนานเนาะ
แค่นี้
เพื่อ
เขาเล่นเขาเล่นกันแค่นี้
เพื่อ
ใช่ไหม ใช่ไหมหรือว่าอาจจะมีท่าทงท่าทีท่าทางใช่ไหมนี่ไง Spinner ของเราโอ้โหแต่ละอันสวยปะกุ๊บ
สวยมาก
ไหนหมุนให้หน่อยดิหมุนให้หน่อย
โคตรเงาอ่ะอ่ะ
เออ
ดูดิ
เงาแบบสุดยอด โอ้โห แบบสีมันสวยมากผมชอบดอกไม้มากเลยดูดิดูดิโอ้โห
มันลุ้งอ่ะคือมันลุ้งอ่ะ
มันรุ้งอ่ะมันรุ้งอ่ะโอ้โหแล้วเนี่ยอันโหนี้หนักมากครับดูมีน้ำหนักลองหมุนดิก็ นั่นแหละโอ้ย
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นดิโห
ดูดู ดูฟังเสียง
คือแบบ อันนี้คือดูอลังการมากเลยเว้ย
เออ ก็กล้องผมมันไม่ค่อยดีนะครับก็อยากจะได้กล้องนะแต่ไม่มีตังค์ทำไงดี <laughs> อันนี้เป็นหัวกะโหลกนะครับลูฟี่
มึงอ้อนใครไว้
ลูฟี่อ้อนใครก็ไม่รู้ว่ะ ดู
นี่ดูเสียงโหดมากอ่ะ
เสียงแบบโหโหดมากกล้องแม่งโฟกัสเข้าโฟกัสออกนะครับอาจจะเวียนหัวนิดนึงนะครับโอ้โหสวยมากแต่ละอันนะครับก็ถ้าถึง อ่าล้านวิวผมจะแจก <laughs> ตอนนี้อยากจะเล่นเองนะครับ <laughs> ไม่แจกให้ใครดีกว่านะ เอาไปเล่นเองดีกว่าอือโหอุ้ย
โอ้โหมีเสียง
ไอติมไอติม โคตรสวยเลยนะครับ ก็ขอบคุณจากทางร้าน Banggood ด้วยนะครับ ที่ส่ง spinner สวยๆมาให้เรานะครับอ่าขอบคุณมาก เดี๋ยวรายละเอียดลิงก์สินค้าเนี่ยถ้าใครอยากจะซื้อเองนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างก็แล้วกัน สามารถไปซื้อเองได้นะครับ ซื้อเองได้เลยนะครับ ราคาไม่แพงมากนะครับ ทั้งหกอัน เอ้ยห้าอันนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงมากเลยนะครับ แต่ว่าถ้าสวยๆมันก็จะราคาสูงหน่อยนะครับ ลองไปดูกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม บ๊ายบายทุกคน อ่ะ จะว่าไปมันเล่นแค่นี้ใช่ไหม
เนี่ยมันหมุนอยู่แค่เนี้ย
<laughs> เฮ้ย แต่ว่าถ้าเล่นไปอาจจะเพลินก็ได้นะ
เออเพลิน
หมุนๆไปเพลินๆไปอะไรประมาณนี้ ขอบคุณด้วยนะครับ ไปละทุกคน บ๊ายบายนะครับ อย่าลืมนะล้านวิวผมแจก <laughs> ไม่ถึงหรอกนะ